ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอแล้วก็มะม่วงกันอีกแล้วนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมาทำเผ่า วี สอง กันนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเราก็ค้างเป็นแบบเผ่า วี หนึ่ง ตั้งแต่แรก ตั้งแต่แบบหลายๆ อี พี มาตั้งนานแล้วเนาะ แล้วมีความรู้สึกแบบอยากจะมีแบบหางกับเขาบ้างนี่ เห็นคนแบบมีหางดุกดิกดุกดิกบ้างอยากมีบ้างอะมะม่วง คุณทำผลตื่นแล้วเหรอ อู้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 ร้อนแรงร้อนแรง โอ้ยโอ้ยเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ไอกับมะม่วงนะคะ ก็จะมาทำเผ่า วี สอง กัน อ่า อันดับแรกนะ เราต้องมาคุยกับคนนี้ก่อน นี่คุยกับคนนี้ก่อน มันจะให้เราไปตีโจรสลัดนะคะ อ่า อยู่หน้าเมืองนะ ห้าสิบตัว อ่า เราไปตีกันก่อนเลยปะ รับ quest แล้วก็ไปตีโจรสลัดเลย ใช่ต้อง ห้าสิบตัว จะ เราจะไม่ได้แยกเซิร์ฟกันฟาร์มกันก่อนเหรอ อ่า มา มา มาบินมา อย่าทำไปขี้เกียจ อยากเปลี่ยนเผ่า อยากลงน้ำได้ก็ต้องอย่าขี้เกียจ เร็ว เอาล่ะ แล้วเราก็บินมานี่ <laughs> เราก็มาตีกับโจรสลัดไอ้พวกนี้ที่อยู่ในเมืองตรงหน้าเมืองเนี่ย ห้าสิบตัว โห ถือว่าเยอะอยู่นะนี่ เยอะมากเลยล่ะ แล้วก็ต้องจัดการไอ้เจ้าพวกลูกกระจอกพวกนี้นะคะ ห้าสิบตัวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปส่ง quest กับคนที่อยู่ในคาเฟ่ที่เรารับมาเมื่อกี้ จำชื่อไม่ได้ ถ้าทำพร้อมกันก็คือแย่งแบบ <laughs> แย่งฟาร์มกันอะ ใครได้ก่อนก็ได้ไปเลยนะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัดไปตอนที่ตีได้ครบ ห้าสิบ ตัวก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานเนาะ
A few moments later.
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ตีได้มา สี่สิบแปด ตัวแล้ว มะม่วงนายตีได้เท่าไหร่แล้ว
สามสิบเอ็ด
อุ้ย ชักช้าจังเลยเดี๋ยวดูสิ เร็วๆหน่อยสิ รีบตีหน่อย อยากเป็นเผ่า วี สอง แล้วอยากมีหางแล้วอ่ะ นี่ ถ้าครบแล้วนี่ โอเค quest ผ่านแล้ว ได้ยางอ่ะ ได้ยาง ได้ยาง โอ้ย คือ skill ผลตื่นของมะม่วงคือแบบเป็นผลไฟคือแบบเพิ่มความแบบ so hot ขึ้นมาแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ดูร้อนแรงไม่ไหว ก็คือแบบพื้นเป็นไฟอ่ะดูสิ
แล้วไอ้บินตอนบินเร็วขึ้นด้วยนะ
เหรอ
เร็วเท่าผลแสงเลยเร็วกว่าด้วยซ้ำมั้ง
เออเลิศ
ว่า
ก็แปลว่าถ้านายมีผลตื่นไฟใช่ปะ แล้วฉันมีผลตื่นมากๆ ก็คือถ้าไปตีเจ้าทะเลก็คือแบบน่าจะง่ายขึ้นแบบโคตรๆเลยอะ burn แบบ burn baby burn เร็วๆรีบตีอยากไปเปลี่ยนแล้ว
รอหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนไง กลับมาคุยกับคนนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วคราวนี้มันให้เราไปทำอะไรต่อ พูดคุย ทำงานได้ดีมาก ตอนนี้เพื่อผู้นำของพวกเขาตามหาและเอาชนะเจเรมี่ ผู้ใช้ผลสปินสปิง อ่ะ เจเรมี่จำได้ไหมว่าอยู่ตรงไหน
จำไม่ได้
นี่นี่เจเรมี่อยู่บนภูเขาสูงๆ ตรงนี้มะม่วงนายไปไหนแล้ว ไปหาเรื่องใคร กลับมานี่ก่อน มะม่วง ดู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 เขาดูเขาตีกันโหด ใจเย็นใจเย็นมาก่อนมาก่อน อ่ะบินมานี่ อุ้ยมีคนตีเจเรมี่อยู่ด้านบนน่ะ วิเขาใช้ผลพัดตีเจเรมี่อ่ะ จะทันไหมอ่ะ ฉันคิดว่าน่าจะไม่ทันนะ เขาเดินลงมาแล้วอ่ะ โธ่
Eventually.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้บอสเจเรมี่เกิดแล้วไปมะม่วงเปิดศึก เปิดฉาก <laughs> เดี๋ยวให้ตีไม่ได้บินล่อมาแล้วมันก็วิ่งตาม <laughs>
ว้าว
เอออย่าไปแกล้งน้อง <laughs> อย่าไปแกล้งเจเรมี่นี่ฉันตีก่อนเลยอี โอเคใช้แค่ผลสปริงสปริงอย่ามาอวดเก่งตี จัดการมาจัดการมาลุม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 บอสเจเรมี่ให้มันกรีดร้องนี่โอ๊ย ไปไหนละยิงดอกสุดท้าย quest ขึ้นไหมอ่าฉันยอมแพ้นายแล้วอ่ามันบอกอย่างนี้ดีมากฉันได้รับลิงกิ้งเหตุการณ์เพื่อให้นักสู้ของฉันชนะเสมอเมื่อคุณเจอมาสเตอร์สวานบอกเขาว่าฉันทำมันล้มเหลวคือคราวนี้เราต้องไปคอลอสเซียมเหรอถ้าจำไม่ผิดนะมันให้เราไปที่อันนั้นก่อนนะปราสาทของอ่าโดฟามิโก้ไอ้ปราสาทสูงๆสีชมพูสีชมพูตรงนั้นน่ะนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มานี่ก่อนพอมาปุ๊บมันให้จากที่รู้มานะรู้สึกว่ามันจะให้เรามาหาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในปราสาทโดฟามิโก้นี่แหละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะมีโต๊ะสัญลักษณ์บอกตรงนี้นายไปไหนเราไปแช่น้ำทำไมเรานี่มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เห็นไหมมะม่วงอยู่ตรงโต๊ะตรงเนี้ย
ไปนี่ไงประเทศไทย
เออเกี่ยวเกี่ยวอะไรฉันหมายให้มาดูสัญลักษณ์ไม่ให้ไปดูลูกบอลอยู่บนนั้น
อ๋ออักษรรูนอักษรรูน
เออใช่อักษรรูนจำไว้นะแป๊บหนึ่งต้องแคปรูปไว้ก่อนนะจำไม่ได้เข้ามาที่คอลอสเซียมแล้วก็มันจะมีประตูลับอยู่ตรงนั้นอ่ะเห็นไหมมะม่วงนานประตูลับอยู่ตรงนั้นอ่ะโดดเข้าไปอ่ะแล้วก็มันให้เราเดินแตะปุ่มที่อยู่ตามกำแพงใช่ปะแล้วมันจะมีอ่ะสัญลักษณ์อะไรบ้างที่ถ่ายไว้นะอุ๊ยแล้วมีคนมีคนโดนขังอยู่นี่ด้วยมะม่วงเขาขอความช่วยเหลือจากเราโอ้ย <laughs> แล้วยิงไปจากเขาทำไมเราโอเคละอันแรกคือรูปนี้อึ๊บเดินชนให้มันขึ้นสีเขียวอันที่สองอันนี้อันที่สามอันนี้อึ๊บอันที่สี่อันที่สี่จะเป็นแง่ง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 แป๊บนึงนะแง่งแง่งอยู่ไหนล่ะอ่าอันที่สี่ ดูเดินอ้อมๆแป๊บนึงนะสักสักครู่อันที่สี่อันที่สี่อยู่ไหนอ่ะอ๋ออันอันที่สี่นี่อันที่สี่ก็อันที่ห้าจะเป็นรูปตัว M อ่ะอันนี้อันที่ห้าอันที่หกจะเป็นรูปตัว F อ่ะจุดตรงนี้อึ๊บ แล้วก็อันสุดท้ายอ่าไม่ใช่อันสุดท้าย อันที่เจ็ดเป็นรูปตัว N อันนี้อ่าตัว N หรือตัว H ไม่รู้แล้วก็อันสุดท้ายรูปตัว B รูปตัว B รูปตัว B หารูปตัว B ซิอ่ะรูปตัว B ตรงนี้อึ๊บนี้อ่ะโอเคเรา quest ผ่านแล้วกรุณาใช้หมวกกันน็อกนี้เป็นโทเค็นของค่าชื่นชมของเราอ่ะเราได้อะไรมาโทเค็นอุ้ยมะม่วงมะม่วงมะม่วงดูได้หมวกกันน็อกมา <laughs> ไหน <laughs> ทำไมคุณใส่แล้วหมวกมันเล็กลง <laughs> นั่นคือแบบหัวคุณเล็กนิดเดียวเองอ่ะอ่ะหลังจากเราได้หมวกนี้มาใช่ปะแล้วเราก็ต้องบินไปที่อ่ะเกาะกรีนโซนโอเคเกาะเกาะต้นไม้เกาะต้นไม้จำได้เปล่าเอาละหลังจากมาเกาะต้นไม้ใช่ปะให้เรามาคุยกับคนนี้นะมะม่วงแล้วก็รับ quest กับเขาเขาจะให้เราหาดอกไม้ทั้งหมดสามดอกดอกแรกมันจะให้ดอกจาก monster นะแล้วก็ดอกสีแดงถ้าจะไม่ผิดมันจะเกิดตอนกลางวันแล้วก็ดอกสีฟ้าจะเกิดตอนกลางคืนโอเคก็คือแบบว่าดอกสีเหลืองอ่ะเราตีมอนในเกาะนี้ก็ได้มันจะสุ่มดอกลงมา
One eternity later.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาที่เกาะซอมบี้แล้วเราก็เจอดอกไม้ดอกแรกแล้วคือดอกสีฟ้าอ่า โอเค ถ้าเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเหลือแค่ไอแค่คนเดียวนะคะทุกคนก็คือมะม่วงติดธุระด่วนนะคะก็เลยแบบขอออกไปก่อนเนาะแต่ว่าไอก็ยังอัดคลิปต่อนะคะทุกคนโอเคหลังจากที่เรารับ quest จากเกาะกรีนโซนมาใช่ไหมคะทุกคนก็ให้เราน่ะได้ทำการบินมาที่เกาะซอมบี้นะคะทุกคนแล้วเราก็จะดอกไม้สีฟ้าและดอกแรกอ่าเพราะว่าไอ้ดอกไม้สีฟ้าเนี่ยมันจะเกิดอยู่เกาะเล็กๆนะคะทุกคนจะมีเกาะซอมบี้เกาะที่ไปซื้อหนังกระติกของอูซอฟนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ตรงนั้นอ่ะอ่าตรงนู้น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 ไหนเห็นไหมไอ้กลมๆตรงนั้นเลยโอเคแล้วก็ดอกสีเหลืองนี่ถ้าจำไม่ผิดว่าต้องตีมอนหรือเปล่านี่แหละทุกคนเออเพราะว่าตี monster ใช่ปะหรือว่าตีแบบว่าพวกโจรสลัดเราต้องไปตีเกาะแรกดีกว่าไอคิดว่าน่าจะมอนเป็นกระจุกมากกว่าเพราะว่าเกาะอื่นๆมอนมันเริ่มกระจายกันแล้วแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าตียากขึ้นเงี้ยทุกคนเออมันจะทำแบบจากที่หาง่ายๆก็จะแบบหายากขึ้นเลยเพราะว่ามอนมันอยู่กระจายกันเนาะโอเคเดี๋ยวไปที่เกาะแรกกันก่อนเลยเมืองแรกเมืองแรกเอาล่ะผู้บ่าวทั้งหลายอ่ะโจรสลัดผู้บ่าวมานี่เร็วมามะวันนี้ฉันมีอะไรจะให้ดูยั่วเสน่ห์เป็นกลุ่มนะคะยิงหนังกระติกเรียกไปเลยขอดอกผลสีทองอารามมาให้ฉันเดี๋ยวนี้สะทองนี้ drop ไหม ไม่ drop โอเคมันก็ตีเรื่อยๆอย่างนี้แหละเออ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ดอกไม้อันที่สามมาแล้วนะคะตอนนี้เหลือแค่ดอกไม้สีแดงอันเดียวซึ่งดอกไม้สีแดงคือตอนนี้ไอยังหาไม่เจอเลยทุกคนก็คือเราไปทุกที่ที่มันมีแล้วอะทุกมุมแล้วทุกมุมของตึกของอะไรแล้วนะคะทุกคนทั้งแบบปราสาทโดฟามิงโกแล้วก็ไปหาก็ไม่เจอตรงนี้มันจะมีดอกนึงอยู่ตรงนี้แต่มันไม่มีอะฮัลโหลเกิดไหมเอ่ยเกิดยังไม่เกิดอยู่ไหนอะดอกแดงดอกแดงดอกแดงลูกลูกอยู่ใส่ลูกทุกคนเห็นอะไรที่อยู่ตรงหน้าไอไหมคะคือมันไม่ได้มีแค่สี่จุดนะทุกคนที่มันเกิดอะมันมีตรงหลังก้อนหินตรงนี้ด้วยมันน่าจะเป็นหลังก้อนหินก่อนบอสอะใช่จริงๆด้วยทุกคนอีหลาคำแพงรู้ไหมว่าฉันเดินแบบบินตามหาทั่วอาณาจักรเลยโอ้กว่าจะเจอโอเคในที่สุดไอก็เก็บดอกไม้ครบแล้วเรามาเปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่า วี สอง กันเลยดีกว่าอ่าแล้วก็มะม่วงนะคะเปลี่ยนเผ่าไปก่อนนะไอแล้วเพราะตอนนั้นไอหาดอกไม้ไม่เจอเนาะเพราะว่ามันแย่งกันหาเนาะเออโอเคมามาเปลี่ยนเผ่ากันเลยดีกว่าโอ้เยี่ยมมากเลยเธอเอาดอกไม้มาให้ฉันแล้วครบสามดอกอืมก่อนที่เธอจะเปลี่ยนเป็นเผ่า วี สอง นะเธอต้องมีเงินให้ฉันห้าแสนเบรีมีพอหรือเปล่าโอ้ยฉันมีพอเหลือเฟือฉันมีตั้งสามแสนเบรีนะแจ๊ะเผ่าคุณได้วิวัฒนาการแล้วแล้วเป็นไงต่ออ่าเผ่าวิวัฒนาการแล้วมันมันวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่ารู้สึกว่ามันวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมเออจริงๆทุกคนรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วขึ้นแต่เขาบอกว่าพอเปลี่ยนเป็น วี สอง เราจะมีหางหรือเปล่าหรือว่าเราต้องออกเข้าเกมใหม่เราถึงจะรู้ว่าเรามีหางใช่ไหมก็หลังจากเปลี่ยนเป็นเผ่า วี สอง นะคะทุกคนมันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะถ้าเราเป็นเผ่า วี สาม ไม่คิดว่าน่าจะมีหางอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเหมือนคนอื่นเนาะโอเค ก็ภารกิจวันนี้นะคะ ทุกคนเราได้สองอย่างเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็มีหมวกอันนี้นะคะ ทุกคนอ่ะหมวก Warrior เนาะแล้วก็เปลี่ยนเผ่าจาก วี หนึ่ง เป็น วี สอง นะคะ ทุกคนโอเคคิดหน้าคิดว่าน่าจะทำเผ่า วี สาม เลยดีกว่า แล้วก็เอาผลตื่นเนี่ยไปล่าเจ้าทะเลนะคะ ทุกคนแล้วก็ยังไม่ได้ผ้าคลุมของหนวดดำเลย อันนี้นะอยากได้มากๆเลยค่ะ ทุกคนเนาะเออโอเคค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการเปลี่ยนเผ่าของไอแล้วก็มะม่วงนะคะ แต่ว่ามะม่วงออกไปแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอกับมะม่วงทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ